สวัสดีค่ะทุกคน แอนนะคะ จากช่อง Memoryannymint ค่ะ แอนจะมาเล่าถึงประสบการณ์โดยตรงกับการซื้อบ้านหลังแรก
วันนี้
ทำยังไงให้ผ่าน ไปติดตามรับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ 1 นะคะ ไปดูโครงการที่ชอบ รูปแบบบ้านที่ชอบ ทำเล ใกล้ที่ทำงานไหม
สอง
ราคาที่ผ่อน เราสามารถผ่อนไหวไหม เพราะว่าการผ่อนบ้านใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน 3 ถ้าเราเลือกแบบที่ชอบได้แล้ว ต่อจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำสินเชื่อบ้านแล้วนะคะ 4 เอกสารเบื้องต้น ที่แอนเตรียมทั้งหมดมี 5 รายการดังนี้ค่ะ 1. สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมบัตรประชาชน 2. สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือน 3. หนังสือรับรองเงินเดือน
สี่
สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือน 5. หนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายภาษีปีล่าสุดหรือทวี50 หรือว่าภงด91 นั่นเองค่ะ คร่าวๆเอกสารก็จะมีประมาณนี้ทั้งหมดที่แอนพูดมาเบื้องต้น
อันนี้นะคะ
เราสามารถส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่โครงการ หรือว่าสแกนส่งทางเมลให้กับเจ้าหน้าที่โครงการได้เลยค่ะ แอนมีทริคแนะนำเล็กๆน้อยๆสำหรับทุกๆคนที่ต้องการซื้อบ้าน เราควรเดินบัญชีตลอดอย่างน้อยขั้นต่ำ
หรือ
6 เดือนถึง 1 ปีค่ะ หรือถ้าสำหรับใครที่เดินบัญชีอยู่แล้ว จะดีมากๆ เพราะจะทำให้ธนาคารที่เราขอสินเชื่ออนุมัติให้เราง่ายขึ้นค่ะ และในส่วนเอกสารธนาคารอาจจะขอเราเพิ่มเติม ตรงนี้ก็แล้วแต่ธนาคารนะคะ และในที่สุดวันที่แอนรอคอยก็มาถึง นั่นก็คือวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 ทางโครงการได้แจ้งกันว่า คุณแอนได้ผ่านอนุมัติการทำสินเชื่อกู้บ้าน 100% แล้วค่ะ เย้ และระยะเวลาที่แอนทำสินเชื่อ ตั้งแต่วันที่จองบ้านวันที่ 4 เมษายน 2564 จนถึงวันที่แอนรู้ผล ก็คือวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 เป็นระยะเวลาทั้งหมด 39 วันเต็มๆ แต่ในทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับเอกสารของเราด้วยนะคะ ว่าความพร้อมเอกสารเรามีมากน้อยแค่ไหน ระยะเวลาก็อาจจะนานไปกว่านั้น หรือถ้าเราพร้อมระยะเวลาก็จะสั้นกว่าของแอนค่ะ สุดท้ายนี้อันอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง หรือกำลังหาบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวสู้นะคะ
อยากให้ทุกคนสู้
อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง อันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ อันก็ขอให้ทุกๆคนได้บ้านตามที่ตั้งใจไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในมาดูกันว่าคลิปหน้าแอนจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร
คลิปต่อ
และสุดท้ายนี้
และ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง
เป็นกำลังใจให้
Memoryannymint ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย